ออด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 อ่ะอ่ะอ่ะ
ปอติเทเทนา
กระเปียกระปะปายาเติร์ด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 
อากี้อึบอึบ ตุกกี้อึบเลยนะฮะ
โอ้ย
ตั้งแผน
ท่านมันบ้า ไอ้เหี้ยท่านไปแดกอะไรมาก็ไม่
เอ้ยมันบอกว่าชนะแจกห้าร้อยมึง
L ตัด
พีบีมีตัว
ยอมแพ้ดิ
เชื่อมเชื่อมตัวเชื่อมตัว
L ตัดตัว
มันบอกว่ามันชนะมันแจกห้าร้อยเหรอ
จ้า อืมยอมยอมแพ้ดิยอมแพ้ดิ
ไม่ไม่อยากได้เศษเงินมา
เอาให้กูดิ
อ่ามึงได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอเศษเงินเนี่ย
เออ เอาก็กูเนี่ยกูไม่ขอมึงแล้วเนี่ยมึงไม่เอามา
ได้ได้เดี๋ยวกูให้ห้าร้อยยังไม่ต้องขอกูแล้วนะ โอเคป่ะ
ลึกตัว
เอากูยิงถังนะ
โอเคนะ
ลึกตัว
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำตัวเหี้ยๆอย่างนั้นมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าลากคนไม่เกี่ยวเข้ามา
เฮ้ยเจ็บแล้ว
มึงอย่าลากไม่เอาไม่เอา
มันเตอร์ตาย
ไม่เมื่อกี้มึงโดนคนเดียวเว้ย
ตายแล้วลึก
อย่าอย่าไอ้สัสอย่า
เข้าเลย
ลึกตัวยังไม่ตายลึกยังไม่ตาย
เคาน์เตอร์ตัว
มึงจะทำอะไรสัตว์อี
ลึกยังไม่ตาย
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตายเคาน์เตอร์ตาย
ดอก
เอาเหี้ยเป็นศพตอนไหนเนี่ยสัตว์
ในตัว
ในตัว
ตายตายโอ้ยเฮียไม่ตายวะ
เดี๋ยวดิ
ตายแล้ว
อ้าวเหี้ยถังเขียว
โอ้ยเข้าไม่ได้ หน้าหน้าหน้ามาแล้วตาย มาแล้วหน้าหน้า
โดนระเบิดเหรอเอามาหน้าจุดวาง
จุด
กำลังจะเข้า
เอ้า
วางอ่ะหน้า
กำลังจะเข้ากำลังจะเข้ากำลังจะเข้า
ยังวางไม่ได้เหรอเนี่ย
โอ้นั่นไงเอาเอาเฮียโดนเฉยเลย
ป๋ามึงไม่ตายเหรอป๋า
เฮียตกใจมันยิงกูมากูกูยิงสวนไปเฉยเฮียสองเม็ดโดนเฉยเลย
ตัวทำไหนก็ทำ
L ตัด
เอ้ยคอมแมนไม่สั่งแผนวะ
L ตัด
คอมแมนไม่ได้เรื่อง เลยถ้อย เลยถ้อย
ไหลสัตว์
เลยถ้อย
โหเกือบ
ปล่อยให้มันยิงกูเจ็บได้ไหมเนี่ย
โอ้ย เอ
เอ้า
คว
อ้าว
ลสั
าย เลย
ต
บอกเลยว่า L ตัด
ควาย เลยควายเลย
เรามาดูแม่ควายเล่นกันดีกว่า
ถังมึง
วางตัว
ยิงถังไฟดิมมี่สักทีดิสัส ทำตัว
ไปเที่ยวไหนเทน
แตกหนึ่ง
นั่น
อ้าว
ดิมี่แตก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 เอาเอาหนีหนีทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อนไอ้สัตว์คนทิ้งเพื่อนนั่นไอ้คนไอ้เพื่อนเข้าไปไม่ตายสัตว์
เอลึกเอลึกตาย เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตาย
เพื่อนเข้าไปไม่ตายสัตว์ไอ้คนทิ้งเพื่อนหันหลังหนีตาย
กลางกลางกลางสองตัว กลางสองตัวเมื่อกี้
อะไรกูเข้าไปใหม่
ครับครับครับ
ก็มึงกลับเข้าไปใหม่มึงถึงตายไงควาย
จุจุจุ
ก็ตอนนั้นคงเข้าไปตอนแรกตายแล้ว
และไอ้คนที่โดดเข้าไปสองคนไม่ตายมึงอะกำลังจะออกอะตาย
เนี่ยเด็กๆแพ้แม่งโดนด่า
โง่ นี่ไม่แม่งโง่เอาจะเทเลือดร้อยสัตว์เอาไม่งอกแคนดิเฮีย
โอ้ย
ตัวไม่เต็มนะเนี่ยตัวเลือดร้อยเนี่ย ตายแน่สัตว์
ดูให้เต็ม
ไอเทนตายแน่ตายแน่ไอเทรนอ่ะโอ้โห
เฮ้ยรีบฟังก็มันรู้มันบอกเพื่อนมันให้มาหาแล้วเนี่ยก้มสิก้มก้มหน้า
ไปเช็คข้างหน้าหน่อยนะ
ยังยัง ออกมาชัดเจน
มาแล้ว
กูหิวข้าว
โอ้
มันมุดมันมุดอยู่มันก้มอยู่ไม่จุดตรงเสา
มุดอยู่มุดอยู่มุดอยู่
กบอยู่
โอ้
โอ
ย ไอ้ไหวพริบน้อยเฮีย
้ย ไม่เห็นเหรอถามจริง
โหลดอยู่มันกำลังโหลด
โอ้
โอ้ไม่ตั้งแผน
L ตัด
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขาเรียกร้อง โอ้
ล้มตัว
บึ้ม
เป็นมาร์คให้
บ๊ายบาย
ระเบิด ตกใจ
เห็นตรงไหนบอกด้วย
ห้องไม้ ห้องไม้มีนะ
ไรหน้าไปไรหน้าขึ้นมาไรหน้าแล้วพี่วางพี่วาง
เอ้ยสีไฟใครอ่ะสีไฟใครอ่ะห้อง
ตัวตาย
เออ
หน้าห้องฟรีใครอ่ะ
อย่าทำกูตกใจต้องไม้ออก
L ออก
ห้อง
หลุมหลุม
โอ้ยเชี่ย
ไม้ตาย
ไม้ออก
หลุมเอ
ไม่ออก
ไม้ออก
ไอหลุมบีตายหลุมบีตายตายแล้วตาย
หลุมอ่ะ
ไม้ออก
ตาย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 
ไดหน้าไดหน้าวิ่งไดหน้า
เดินกองเดิน
ว้ายบันไดหน้าขึ้นเฮียบันไดหน้าบันไดหน้าบันไดหน้าขึ้นแล้ว
ไดหน้าวิ่งเมื่อกี้
ได้นะ
กล่องสาม
สาวสาวสาว
กล่องสา
ตาย
เฮ้ยล้างล้าง
ม
ตาย
โอ้ยเฮียยิงเฮียเนี่ย
เอา
เดี๋ยว
เมื่อกี้นี้มั่วกันหมดเลย
ว้าวมันปาระเบิดบอกตำแหน่งของตัวเอง
มาจากยาว ไม่ยาวก็สั้นอะ
เฮ้ย
อืม
สั้น
การ
ตายแล้ว
อืมมั่วนัดมึงไม่มั่ว
การการ
ไหนไง
เออเออเออ
เออ
เล็งนานเหลือเกิน
ประมวลผลอยู่จ้ะ
มีสติมีสติ
ไปเอกันเถอะ
โหดไปไหน กะโลโกโก้
เดี๋ยวตายคนแรกไปดู
เอ้ยดู
ไปเลย
ไม่คอยดูวะ อ่าไหนบอกเงาะจะตาย
แล้ว
ทำไมเงาะไม่ตายให้ดูอ่ะ
นัดลาก่อย
ยังไม่ป้า
เอ๊ะ
ยังไม่ตาย
บอกแล้วมี
ในในเจ็บเจ็บ
<laughs> ยังไม่ตา
ตาย
ย
อะไรหน้าอะไรหน้า
ยังไม่ตาย
หน้าเองหน้านู่นเลย
โอ้ยปวด
ไดหน้าเจ็บแล้วไดหน้าเจ็บแล้ว
อุ้ย
โทรศัพท์
ปล่อยดีไม่ตายดีไหมเนี่ย
ตาย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ต้องโทรมา
รัด
บอกนัดตายยังไม่ตาย
โอ้กูปวดเยี่ยว
<laughs> ยังไม่ตาย
เดี๋ยวคือปวดตรงข้างซ้ายแล้วเนี่ย
เฮ้ยแอลดัน
เฮ้ย
ไอ้ดันเจ็บแล้วไอ้ดันเจ็บแล้ว ไอ้ดันเจ็บเจ็บ
แอลตาย
โอ้
สัตว์
ยยาวตัดยาวยาวดันออกมาแล้วยาวแล้ว
เดี๋ยวเทนดูเพื่อนด้วยดิ
เอในเอในเอสอง
บ้านแล้ว
กูบอกแล้วดูเพื่อนด้วยเฮียมึงวิ่งไปคนเดียวมึงก็ตายดิชิบหาย
ห้อง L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 
เข้ามาดิ
เอบาเจ็บเอบาเจ็บเข้าดิเข้าดิ
ไอ้ท่านไปมันยิงอยู่หน้าเอ
อุ้ย
ห้องไม้ห้องไม้กลางห้องไม้
ท่านแหลมน้อย
ไปแล้ว
ห้องไม้ห้องไม้
เฮีย
เคาน์เตอร์อะ
ห้องไม้ออกแล้วห้องไม้ห้องไม้ ออกแล้ว
หมดไป พระเอกโชว์โอ้ย
โอ้
หลังมาหลังมาท่านสองหลังสองหลัง
ไม่มี
ส่งไว้สิควาย
วางนะ อู้
เวลาเยอะแยะ รอไอ้เหี้ยกูเกาแขนก่อน
โอ้ยปวดอ่ะ
เกาหูด้วย เติร์ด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 เนี่ยไอ้เหี้ย
วางเลยวางเลย วางเลย
วางไป วาง
หน้ามาแล้วอืมระเบิดว้า
บึ้ม
ปุ่ม
ไอ้ดอก
ตัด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 
เข้ามาแล้วเดี๋ยวบอกพี่
มันก็จะคงเหยียบเห็ดเหยียบเห็บ
อย่าไปเข็บเลยเข็บ
อาจอาจอาจจะเข้าบอมก็ได้นั่นไงเฮีย
ทางเขียวเข้าทางบอม
เข้าบอมเข้าบอมเข้าบอม
หลังหลังอีก
หันไปทางนู้นดิ
กูขอให้ตายสัตว์
อีลึกลึก
เติร์ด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 เติ
หันหัน
หัน
ร์ด
หัน
หัน
เติร์ด
เอ็ลึก มาแล้วมา
มาแล้วมาแล้ว
มาหามึงแล้ว
แล้ว
มาแล้ว
ถ้าแพ้นะไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้ควยไอ้โง่ไอ้ควาย
แตกอ่ะ
อีโง่อีเหี้ย
ไม่กูอยากให้เพื่อนๆได้เล่นต่ออีกรอบนึง
อีเห็ดเน่าอีสัตว์ อีช้างอีช้างขึ้นอืดไอ้เหี้ย
ทางพอ ไม่ก็อยากให้เพื่อนเล่นอีกรอบนึงไง
เพื่อนเล่นพุ่ง
กูเห็นเพื่อนแบบเออยังเล่นได้ไม่จุใจ
อีดอก อีเหี้ย
อยากให้เพื่อนได้เล่นอีก
มึงแม่ง
เฮ้ยแจ๊คเอาเลยเหรอ
โอ้ยปวด
กลัวเพื่อนไม่จุใจ
เฮ้ย
โอ้
ดีไหมดีไหม
ข้างหน้าข้างหน้าหน้าบอมหน้าบอม
แต่เด็กแต่เด็กชิมเอาไอ้เงาะ
เอางอ
วางดิ
กลาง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 
ไปตายมือ
ถึง
กลางกลาง
เปล่า
ถึง
กลางสองกลางสอง
โอ้น่าเอ
สองแล้ว กลางกลางตาย
แตก กลางกลางกลาง
ตาย
อ้าว
หลังหลังเข้าหลังเข้า
หลังหลังหลัง
ต้านทันทันโดเตโบ
ตาย
อ้า
ไดซึกิ
มึงรักกู
โอ้
โดละเอ มอน อังอังอังไหนวะ
อุ้ยเอาแล้ว เลื่อนแล้ว
อ่างอ่างอ่าง
เอ๊ะ
ไหนโอ้มันกลายเป็นดับเบิลดอกแล้วใช่ไหม อีดอกดอกเป็นน้องนัดน้องนัดสองดอก
สองดอกแล้วใช่ไหมเห็นใช่ไหม
แรด
เห็นแช่
แดดเดี๋ยวนี้มันแรงเด็กมัน เจอแดดแรงๆแก่
แช่
ใจเย็น
แดด
เห็นแช่
กินน้ำดีกว่าเบื่อคุยกับไอ้นัทคุยไม่รู้เรื่องเนี่ย
ไปยังไม่มาใช่ไหมงั้นไปทิ้งขยะแป๊บหนึ่งโอ้ยเหี้ยกินหน้าของมึงสัส
อ่า
กูไปแป๊บมึงไม่ได้แหละไม่งเอ้ย
เออเออ
โอ้ยปวด
อืม เติร์ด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 เฮ้ยมึงทิ้งขยะแสดงว่ามึงแอบกูกินอะไรเนี่ยฮะ
อ้าว
หืม
เอาแล้วต้องมีเงี่ยนงำแน่ๆเลย
กูกินตั้งนานแล้วไอ้ควาย
มึงอย่ามาโม้ไอ้ฝ่ายเดี๋ยวกูจะเอากล้องวงจรปิดฟรีฟรีทีวีไปติดที่บ้านมึงสามสิบ
เหรอ
โอ้โห
หกจุดทั่วบ้าน
แม่เจ้า
จริงปะ
ใช่ใช่
นี่มึงแค่เห็นอีกว่าเวลากูทำนู่นทำนี่
แม้แต่ไปเยี่ยวก็ยังไม่เล็ดลอดสายตานะ
ทำอะไรวะ
ฮะ
มึงทำอะไรวะมึงจะแอบกินในห้องน้ำมึงก็ไม่รอดเลยฮะกูจะเอากล้องไปติดในห้องน้ำด้วยไอ้เหี้ย
กูไม่ กินเหี้ยในห้องน้ำ
<laughs> เอากินขี้
มึงไอ้ดิแดกเหี้ยไอ้เหี้ย
กลาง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 
นี่ไม่กินขี้
ไอ้สัตว์มึงแม่งไอ้โง่ไอ้ควาย
สมองไม่ได้ขี้ก็เลยต้องกินข
L หน้า
ี้
L
หลุดไปกลางหรือยังเนี่ยเมื่อกี้
กลางเชื่อมเยอะ
โอ้หน้ากากหลุดว่ะ โอ้หน้ากากมันหลุด
ไม่ให้กลับไม่ให้กลับมาแล้วแล้วทำไมกูตายก่อนเนี่ย
ตรงไหนตายตรงไหนตาย
ไอ้สัตว์ลังเอ้ ไอ้เหี้ย
L ตาย L ตาย
ทำไมกูตายก่อน
เฮ้ยพี่ชาร์จยาวไปเลยนะพี่ชาร์จยาวเลยนะ
หน้า L เฮ้ย
หลังเอสอง
โอ้ย
ใครดูกลางเนี่ย
ตายหนึ่ง
พี่ชาร์จยาวเลยนะ
นี่นี
หลังเอสอ่ง
ทำไมกูทำมึงแล้วมึงมึง
หลังเอหลังเอหลังเอเจ็บมาก
หลังเอสอง
ต้องรอดตลอดวะไอ้สัตว์
เวรกรรมไงไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกูดักประตูชิบหายแม่งกระโดดยิงตัวหน้าไม่ยิงยิงก
เคาน์เตูอร์หลัง
เวรละน้องนัทใจเย็นกำลังวิ่ง
วิ่งเลยท่านวิ่งเลยวิ่ง
ตายแล้วหนึ่ง
เอ้า
ตายแล้วสอง
อืมดูปะทุมงอดึงหน้าห้าวิ
โอ้ยปวด
โอ้
ปวดเออ
โอ้
โอ้
ปวด
เออ ตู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  โอ้ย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 ขวัญเออเฮ้ยขวัญมา
โอ้ยเหี้ยมาไวว่ะ
โอ้ยมัน
ยิงสั้นไว้มึงยิงสั้นไว้
ป๋าป๋ามันยิงเห็บอ่ะ ป๋ามันยิงเห็บป๋า
โอ้ ยังไม่ยิง
ยิงแล้วอันนึง
อยู่ข้างหลังวะ
ไหนวะกูแปะไว้หลังเอ
แล้วอันนั้นของใครอ่ะ เอาเหรอแล้วอันนี้ของใครอ่ะ
เนี่ยมันยิงของกูแล้วเนี่ยเนี่ย
เอาตัว
กลางอะกูแปะไว้
มันอยู่มันอยู่ลึกมันอยู่
ของใคร
อ้า
อ่าด้านเนี้ย
shit
กลางกูแปะขี้หมาไหม
บายสัตว์กูสวมวิญญาณมิกกี้แล้ว
นั่นแหละมันยิง
ใครยิงอะ
ขั้นตัว
โอ้ยหลังเอ
อ๋อแจ็คเอ้ย
ไม่รู้ใคร
เอแล้วเปล่า
มึงอักยิงแฮกซะเปล่าเจอคิกยิง
เอ้ยโดนโดนระเบิด
โอ้โหเงาะเงาะ
เจ็บเจ็บ
ยาวตัว
เรียบร้อยได้แล้วปึ้ม
โดนโดน L โดน L
ยาวยาวรถถังยาวรถถัง
เอาเงาะ
L L ไอเชื่อมเชื่อม
ยาวยาวโง
ตายไปดิสัตว์
่
ไม่หิวข้าว
โอ้มึงกินทั้งวัน
กินอะไรกูไม่ได้กินอะไร
หลังเอหลังเอ
อึบอึบอึบไม่กินไม่กินไม่กิน
เลย
อึบอึบหยุดกินหยุดกิน
ตายหนึ่ง
กูไม่ดูแล้วกูไม่ดูเอแล้ว
ไม่ดูอะไร เอ้าไอ้เหี้ย
กูไปแอบแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะอ่ะอ่ะมาดูที่คนจะแอบจะตายไหมอ่ะกูมาดูคนแอบเลย
ยาวเฮียเฮีย
อุ้ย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 
หลังเอแล้วเมื่อกี้
อุ้ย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 เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยเหลือหนึ่ง
L L L L
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชะตายังไม่ขาดว่ะอ้าวเพื่อนตายว่ะเฮ้ย
ไอ้สัตว์
กลาง
เอามันกลางแล้วมันไปกลางแล้ว
กลางเหรอ เอาเลยหมากูใครยิงทิ้งนะ
ดิมมี่ดิมมี่ไปทำเกมดิไปช่วยเพื่อนดิ
เข้าเอแล้ว
เดี๋ยวดินตาย
ดูดิดิมมี่ไม่ช่วยเพื่อนนะ
โอ้กูปาเลยไปนู่นเลยกูเข้าแล้วนะเว้ย
ดิมมี่เอ
ที่ไหนวะหยอก
เผื่อมันมาเผื่อมันมา
ล กูว่าดิมมี่เจอแง่เลย โอ้หลังเอ
วิ่งมากีกา
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเลือดไหลแป๊บ
เอาเลือดไหลซะ
ฮะ
ฮะ
งั้น
เอา
มิกกี้มิกกี้มาแล้วดิมี่มิกกี้มาแล้ว
อืมอืม
นี่มิกกี้นะเว้ยมิกกี้
โอ้ยเหี้ยขึ้นแล้วตัด
อืมอืม
สั้นอ่ะ
เออเหี้ย
จะโดดแล้วจะโดดแล้ว
เฮ้ยพี่ไบร์ทโอ้โหจังหวะสวย
ในห้องไม้ยิงดิเออ
โอ้ยสัตว์กูจะยิงหัวมัน
มีตัวมีตัวมีตัวข้างหน้า
ตั้งตัว
อาจจะบะจีจี
โอ้โหโดนแขนอืม
หน้า L เอ้ย L L ห้อง L
จ้า
เหลือสิบเลยกูไอสัตว์
ยิงกระจก
หูเจ็บหนักตัวหนึ่ง
หลังเอไม่มีแล้ว
ป๋าดูให้หนูด้วย
ไม่ดู
เหลือสิบเอง
บายบาย เชื่อใจตัวน้องนัด ลาก่อน
โอ้ เชื่อมเชื่อม
พันฝา
ไปหลังเอ
หาเด็ก
มันเหลือตั้งสี่ตัว
เรามาดูเลือดเหลือสิบดีกว่า
เชื่อมเยอะเชื่อมสองเชื่อมสอง แตก
โน
L ตัว
เชื่อม
ไอ้ดูดิมมี่ดีกว่าดิมมี่ดันแล้วฮะโอ้โหสายโหด
L L L
โง
ตายตาย
่
อยู่เชื่อมอยู่เชื่อมอยู่เชื่อมเอ็นเตอร์เทนเออ
โอ้
เออกูยิง
เอา
ไม่ยาวปะวะ
B B B
บีป่วย อยู่บ้าน
เอา
ตาย Holy fucking goodness
เออ
เออ
ทำไมมันช้าขนาดนี้เนี่ย
เออ
แปลให้แล้ว
ว้า วหนึ่งสาม
กลางเกมแล้วคอนได้แล้ว
โอ้มันวิ่งดันมามันวิ่งดันมาดันมาแล้วดันมาแล้ว
เฮ้ยสั้นขึ้นเพื่อนตาย
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปเก็บอัลติแม็กหลังเอหน่อยดีกว่า โอ้ระเบิดกลาง
ไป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 แล้ว
พี่เคลียร์เองบอกเลยว่า
โอ้โหกดตัวพัง
ทำดันแล้วนะ
เชื่อมเหรอ เอ้า
อีนัด
รับลูกศูนย์
โหนัดอะอะไรอะโห
หลังเอมีนะ
โอ้พี่ปอนหนูรับลูกศูนย์ให้นะ
อ่ะท่านอยู่ไหนวะน่ะ
โดนระเบิดกลางดิมี่มันโดนระเบิดกลาง
ตรงนี้อยู่แล้ว
เออ
อยู่ L อยู่ L ตาย
หลังเอ
มิกกี้
โอ้โห ชิต
นั่นมันมิกกี้นี่
นี่ไง
กลางตายนั่งเนียนควาย
อีกแล้วแม่ทุกคนอีกแล้ว
เนียนควาย
อยู่บ้านชัวร์ นี่ไงเสียงอยู่บ้าน
มิกกี้ไปแล้วมิกกี้ไปแล้ว
ใช่เหรอ
เสียงอยู่บ้านได้ยินเสียงปืนอยู่
แล้วเมื่อกี้วิ่งมาแล้ว
ไม่มี
นี่ขึ้นไปเช็คดีกล้องอยู่ปะวะ แม่งก็ยาว
เดี๋ยวดู
มีไหม
เนี่ย
บ้าน
โถ่
โอ้ย
มาฮะพระเอกมิกกี้สองกลางฮะ โอ้โหเกือบไปแล้วกู
เฮียอยู่นั่นแหละ โอ้ยช้าจังอยู่บ้าน
พี่
เออ
เขาสั่งแผนอยู่
ไปเอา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 
นั่นไง
อากาศ
บ้านเยอะบ้านเยอะ
บ้านบ้านหมดเลยจ้า
บ้านหมดเลยบ้านหมดเลย
มาแล้วนะ
เฮ้ย L
L L L
L L L
โอ้ fuck fuck no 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 way no way no
no
fuck no
มาแล้วว่ะ
เอาละมิกกี้มิกกี้ยังไง
มิกกี้ไหวไหม
fuck no stop your ass
โอ้
Goodbye
เข้าตาย
goodbye one.
สามตัวเองไปบันไดหน้า
Stand alone by
No.
วาย
ตรงไหนอะ
โอ้
ไอ้เจ๊เลยสมัยแบบบี
อ้าว
บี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 
วางแล้ว
บีตรงไหนวะ
จุดวางจุดวางจุดวาง
หยุดว่ะ
วางวาง
จุดวางจุดวาง
หน้าเด้ง
จุดจุดจุดเย่เย่จุด
ระวังหลัง
แม่นๆอยู่
จุดจุดจุดเจเจเจ
ไม้มาปะ
เจ
ระวังหลัง
โด
<laughs> ระแวง
เวลาของคุณหมดแล้ว มันบวกหนึ่งนะสกอร์
<laughs>
อ๋อ นาทีดิมมี่ระทึก
พี่ยิ่งไม่ชำนาญอยู่
นานาทีดิมระทึกเฮ้ย
นั่นน่ะจุดวาง
เฮ้ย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 ดิมมี่ดิมมี่จังหวะนี้ไฟแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูยิงไม่โดน
อาจารย์กีทำเหี้ยเนี่ย
หมดแม็ก
เขาบอกว่าแตงขอบใจมากนะมึงยังไม่ได้ดูเลย
เป็นกำลังใจไง
โอ
คิดเป็นขวัญกำลังใจให้ตัวเองไง
้ โอ้ชิต โอเคครับคุณผู้ชมก็นะฮะคลิปนี้จบกันไปแล้วเจอกันในคลิป
<gasps>
video หน้า บ๊ายบาย
ไป
บาย
ไป